มาดูความคืบหน้าในการเฝ้าระวังพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมากันค่ะ โดยทางหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตอนนี้ยังคงมีการเฝ้าระวังในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง หลังเกิดการสู้รบระหว่างกองกำลังทหารเมียนมาและกลุ่มต่อต้านอย่างต่อเนื่องค่ะ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดค่ะ พร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวรและกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมติดตามสถานการณ์การสู้รบทั้งฝั่งจังหวัดเมวดีของประเทศเมียนมา หลังจากที่ในช่วงเช้าตรู่ของเมื่อวานนี้เกิดการสู้รบกันระหว่างกองกำลังทหารเมียนมาและกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการใช้อาวุธหนักเข้าโจมตีจนมีเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมจนได้รับ จนได้ยินเสียงอย่างชัดเจนในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก แต่การสู้รบดังกล่าวยังไม่ส่งผลกระทบในพื้นที่ของฝั่งไทยแต่อย่างใด และยังไม่มีรายงานของกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาอพยพข้ามชายแดนมายังฝั่งไทยเพิ่มเติมแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ยังคงมีการจัดกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและดูแลความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ